อือหือหอบแฮกๆเลยลูก วิ่งตามใช่ไหม How are you Brownie? สวัสดีค่ะ ดูพี่บราวนี่เหนื่อย หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ โอ้โห กินน้ำเป็นกะละมังเลย กินน้ำเป็นกะละมังเลยครับ กินน้ำเป็นกะละมังเลย วิ่งออกกำลังกายโอ้ย เมื่อกี้พี่เข้ามาส่งข้าวมันไก่ วันนี้เรากินข้าวมันไก่ใช่ไหมลูก บราวนี่ก็ชอบท็อปปิ้งข้าวมันไก่อร่อย มีอะไรด้วย มีซุปด้วย ไป เอาเข้าไปก่อนแม่เลยเหรอ บราวนี่ อืม ดูประตูเรา ไอ้นี่ละ พี่เข้ามาส่งไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ นั่งคอยเลยเหรอลูกฮะ ฮะ ฮะ Are you sleepy? บราวนี่ง่วงนอนเหรอลูกหืมง่วงนอนเหรอวิ่งเหนื่อยเมื่อกี้ ไหน smile ก่อน smile smile เอ้าทำอะไรอ่ะหืม มาดูซิ ดูข้าวมันไก่สิลูก มีข้าวมันไก่ ใช่ไหมคะลูก นี่มีซุปด้วย ฮะ ดูสิดูสิดูสิ ดูสิดูสิ ไหนดูมี มีน้ำซุป อืม ข้าวมันมิดไนท์ น่ะอยู่ในเมืองตั้งไกลแน่ พี่ฟู้ดแพนด้ามาส่ง อืม น่าอร่อยจังเลย แม่สั่งมาไว้สองชุดเลย เพราะเดี๋ยวบราวนี่จะแย่งแม่ ท็อปปิ้งไก่ทอดกับ ไก่ ไก่ต้มใช่ไหมลูก แต่พี่บาวคงไม่เอาน้ำซุปหรอกใช่ไหม เอาแต่ไก่ใช่ไหม น่า มื้อนี้ โอเค เมื่อเช้านี้พี่บราวนี่ทานอาหารเม็ด แต่ไม่มีท็อปปิ้งไก่ เหลือเยอะเลย อืม โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่บุญเพ็งหน่อย สวัสดีค่ะ อ้าว จะนอนแล้วเหรอ <laughs> เจอหน้าก็จะนอนทุกทีเลย ทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งกลางวันและกลางคืน นอนนอน เมื่อกี้วิ่งตามแม่ใช่ไหม หอบแฮกๆเลย เดี๋ยวเย็นเราวิ่งอีกรอบหนึ่ง ดีไหมคะลูก ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะครับ เข้ามาชมพี่บราวนี่ อยู่กับแม่สองคน อยู่กันสองคนวนไป วนไปแล้วก็วนมา อัดปูไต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  ปูไตปูไต Thank you ก่อน Thank you นะ Thank you โอเค Thank you.
Thank you ขอบคุณนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เฮ้ย บาวชอบหลบแม่ไปอยู่ใต้นู่นน่ะ เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูเลย มันหนาวเช้าๆใช่ไหม ไม่อยากตื่นใช่ไหม ไม่อยากตื่นแม่แอบออกไป วิ่งตาม วิ่งตาม <laughs> วิ่งตามเลยใช่ไหม